สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 22 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องประเทศสุขุสกอนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดค่ะ จากอาจารย์เคยทำได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เคยทำได้เขามาเป็น 67 ตรงๆค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ อาจารย์เราสิได้ตัวใดมาฝากนะคะ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางในคลิปนี้ค่ะ แนวทางจากอาจารย์เคยทำได้ พี่น้องมารับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าวันนี้มาติดตามถามข่าวค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เว้ยอย่าเพิ่งก่อนสิถามข่าวนี่ว่างวดมื้อนึงนี่ได้หลายไปไหนคะอาจารย์
ก็ได้หลายเติบอยู่
โอ้คือคักแท้เนาะตรงๆเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่าอันเลขตัวนี้กันคนมีคนเขาได้เบอร์โทรมันมีคนหนึ่งอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จากเขาได้งวดที่สุดท้ายของเบิ่งแล้วรวยนั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่างวดเขาได้งวด30นั่นล่ะ
ค่ะ
730ว่า730อยู่เจดีย์นั่นล่ะ
ค่ะ
งวดรุ่นมากก็เลยลองไปเฮ็ดลาวลองเบิ่งเฮ็ดลาวมันเข้ามา90ก็เข้า
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เข้ามา90เข้ามา78มันก็เข้ามา67แล้วก็งวดสุดท้ายมันก็เข้ามา 90จากนั้นบ่ทันถือบ่ถือจักเที่ยเมื่อคืนนี่ลงเพิ่นก็บอกอยู่เมื่อคืนนี่เอาเฮ็ดปึ๊บก็มาอยู่มั่นใจครับเนี่ยว่าทุกข์ใจอยู่นี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เพิ่นว่าเป็นเพิ่นแปลงร่างเป็นหลวงปู่ที่เฮาอยู่นำอะ
ค่ะ
26 ปี
ค่ะ
มาหาบอกว่าจารย์ว่าซั่นอย่าหนีไปไสเด้อวันที่18ว่าซั่นอยู่นี่ละบ่ต้องให้หนีบ่กลับบ่ต้องกลับไปไสว่าซั่นอยู่นี่อยู่18นี่ว่าซั่น
อืมค่ะอาจารย์
ไปให้เขาเจ้า18บ่ถือไปออกอายุเล่า93อายุเล่า63
ค่ะ
ปีเราเสียโอ้ยยากเนี่ยก็เลยไปออกอายุเล่าซ้ำคือเฮาตีปัญหาเทวดาบ่ออกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นจำแรงมากเฮาตีปัญหาบ่ออกเสือๆก็ไปออกอายุ
ค่ะ
ขึ้น
ค่ะ
เลขล่างเล่า93 นะก็เลยพลาดคือมันมีแค่เลข18กับ93ตอนนั้นเอาแต่ 18เลย
ค่ะ เออค่ะอาจารย์
มันเลยบ่ถือครับ แต่ว่าคนนั้นเขาก็หนึ่งเขาไม่หนี300,000เขาได้เบอร์โทรแล้วเขา ว่าเขาไปลง21ครับเขาได้เบอร์โทรเขา มันมีคนเดียว
ค่ะ จ้ะ
เขาก็ได้มัดหนีสองเขาก็ได้ไปซื้อสวน กะงวดว่าหันมาเขาได้หลาย
ค่ะ
เออเขาก็ได้อยู่ เจ้าหนึ่งว่าได้2,000เจ้าหนึ่งว่าได้3,000
โอ้เขาเจ้ามีเงินลงทุนเนาะ
เจ้าหนึ่งได้ 500เบิ่งบิลเขาเจ้าหมดงวดละ30,000 30,000กว่างวดว่าหันหมด50,000ว่าซั่น <laughs> ตัว
โอ้
เงินหนักกว่าเฮาไปอีก
เออ
ก็ได้หมดหนี้หมดสินละ
เรา เรากะให้หมดหนี้หมดสินเลยเนาะคนเราเนาะมัน
แล้วก็ ครับ
เนาะมันโสเสียแล้วเด้มันโสแล้วเด้
ครับเขาเจ้า ถึงเขาเจ้าโซเสีย
แม่นค่ะ ก็มาได้บัดเนี้ย <laughs> อืม
ก่อนถือว่าพอเฮาก็ได้ขายทองได้ไหม
อืมค่ะ
ขายทองไปลงทุนเอาไปมากก็เลยหมดสินหมดสิน ก็เลยได้มีเงินไปซื้อสวนยาง500,000มาซั่น
โอ้สองงวดนี้เพิ่นหมดหนี้เลยเหรอคะ
เพิ่นได้มาทั้งหมด30หมดไหม
โอ้
ก็ได้เล่ามา3งวดแล้วก็มาได้งวดนี้ก็เลยบอกเราเน้นจังๆโลดงวดนี้เน้นเอา
ค่ะ
กะ เราก็เลยเน้นเอา 5,500คูณ5,500เนาะมันก็ได้หลายเติบแต่เฮาบ่เคยกันเนาะ
ป๊าด เราใจอีหลีเดะเนาะยอมรับเนาะค่ะเนาะ
บ่ครับใจแต่ว่าคนใจได้เติบ
อืม คนใจแล้วก็
เฮาก็ยังบ่ใจปานนั้นอยู่
คนใจแล้วก็คน
เฮายังบ่
เชื่อมั่นพร้อมหั้นนะ
เออครับเฮายังบ่ถึง
แม่นคือความคิดเห็นของเบิ่งแล้วรวยเนี่ยอาจารย์มีตั้งหลายที่เพิ่นให้แนวทางแต่ว่าเพิ่นมาเชื่อมั่นอาจารย์เคยทำได้แล้วเพิ่นก็มั่นใจเพิ่นก็นั่นเลยน่ะนะบางคนบ่เอาเดะถ้าว่าบ่ถึงอันนั้นอีหลีน่ะ
ไว้เราโทรมา ท่านโดนกระโทรมาท่านโดนกระโทรมา ครับ
อืมเลามั่นใจเลานี่อีหลีเลยอะ
ครับ
ค่ะ
พอเราได้ไทยหนึ่งงวดเราก็มาได้ลาวสามงวดเนี่ย เราก็มาได้ไทยอีกเนี่ยเราก็เลยมั่นใจ
อืมค่ะ
เอางวดนี้ก็ลองเบิ่งนะครับ
จ้า
ว่าลองเบิ่ง งวดมันหันมันก็ มันผิดหลักร้อย เฮาเบิ่งแล้วเลขสองมันไปเป็นเลขแปดซะ
ค่ะ
เพราะเลขกิจเนี่ยเป็นจังซั่นเลขกิจ
ค่ะ
เพราะเฮาเหลียวเบิ่งว่ามันสอง มันก็ขึ้นไปเป็นเลขแปดซะโอ้ย
ค่ะ
มันก็เลยพลาดเขาเจ้าก็พลาดคือกัน มื้อแรกเขาเจ้าให้มา278มื้อรุ่นใหม่มา7 7 7โอ้27 267มื้อรุ่นมาก็ให้767นะ
ค่ะ
มันก็ แต่ว่า67ให้มาคักก็ว่าเลขตัวนี้เคย
อืม
เขาเคยถือสองเคยได้ทีตั้ง50ไร่บอกสู่เขาฟังเขาก็เลยมั่นใจ
ค่ะ
เลขตัวนี้
ค่ะ
เขาเคยถือ8 แสน
โอ้
เออไอ้67นี่เคยถือ8 แสนปี46
ค่ะ
นะครับ ได้มาซื้อที่50ไร่นะ
อืม โอ้ยคนบางหนึ่งเพิ่นก็ซื้ออิหยังแหน่ก็คะที่เพิ่นหมดหนี้บางหนึ่งหั่น ซื้อสวนยางจักไร่นะคะ
2 ไร่ครับ
อืม
ผมซื้อสวนยางเลยครับซื้อสวนทุเรียน
ป๊าดซื้อสวนทุเรียน
ญาติที่ขายให้2 ไร่ 5 แสนว่าซั่นเขาเรียกรับก็ได้ให้
เออ โอ้ได้สวนทุเรียน2 ไร่
ครับ
จากเราเป็นหนี้เท่าใดนะคะ
3 แสนครับ
300,000โอ้ปลดหนี้แล้วก็ได้ มรดกขึ้นมาเลยเนาะบัดนี้
ครับ
อืมค่ะค่ะ
มันมีผู้เดียวได้เบอร์โทร
อืมจ้ะอาจารย์
ที่ เอาลองเบิ่งเด้องวดนี้ลองเบิ่งทางเพื่อ
จ้าได้ค่ะอาจารย์คะ
เพราะว่าเลขงวดนี้คือผมแยกว่าท่านใดเด้อครับนี่
ได้ค่ะ
มันยังเป็นเลขหลายตัวเนี่ยมันแยกว่าใดมันมีสองสูตร
ค่ะ
มันมีสองสูตรจักสิจับสูตรใด เพราะเลขมันมาสองเที่ยวมาสองเที่ยวก็จักสิจับเอาเที่ยวใดก็เลยมองอยู่นี่เอาไปเต็มๆแล้วเนาะ
ได้ค่ะ
คันเต็มๆมันบ่มีหลายตัวดอกมีหกตัว
ค่ะ
เลขสามตัวมันมีสองสูตร
ค่ะ
890ครับ
890ค่ะ
278
278ค่ะ
ครับนี่แค่นี้ เอาวงเล็บที่278ไว้เลย
จ้า
90
90ค่ะ
89
89ค่ะ
27
27ค่ะ
78
78ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
เรามาเห็ดล่างล่องเบิ่งบัดนี้
จ้า
มาเห็ดล่าง ล่าง50กับ60
50กับ60ค่ะ
วงที่50
จ้า
แล้วก็วงที่78
ค่ะ
วงที่90
ค่ะ
รวย
<laughs> คำเดียวเลยนะอาจารย์
รวย
คำเดียวเลยลงท้าย
ครับคำเดียวว่ารวย
ค่ะ
แต่ว่ามือสุดท้ายจังสิแยกให้ห้างเทียอัน เบิ่งแล้วรวยหาเก่าเดี๋ยวนั่นครับมือสุดท้ายจังโทรมาลองเบิ่ง
แมนอาจารย์
ครับ
<laughs> บัง
มันสิแยกได้อันนี้มันแยกว่าได้มันแยกว่าได้ครับมันหลายตัว
เออ ก็อยากถือนำอยู่ดิอาจารย์เนี่ยก็มีหลายคือกันนี่นะโอ้ยได้ยินแต่ข่าวเพิ่นคือบ่ได้ยินข่าวโตแหน่ซั่นนี่เดี๋ยวนี้อาจารย์
ครับ
ค่ะ
ยังว่าล่วงเล่ามาขึ้นนี่นอนปวดหัวอยู่นี่ แต่หมายถึงว่าเฮาตรงเกินไป
ค่ะ
เฮาไปฮู้จักอยู่ว่าเพิ่นอายุกันงวดลาวงวดหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ลงช่อง
ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกแบบนี้ล่ะเลยมั่นใจหลวงปู่ที่อยู่นำ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่า432ว่าซั่นหลวงปู่แม่หลวงปู่เอามาให้เด้ออาจารย์ว่าซั่น
ค่ะ
432ว่าซั่นบัดนี้ไปซื้อ432เลขไปออก431งวดลาวออก 431
เออแม่นจำได้ค่ะ เร็วๆนี่ล่ะอาจารย์
เร็วๆนี่ล่ะ
เออ
ครับออก431งวดรุ่นมากงวดรุ่นมากบัดนี้เพิ่นมาหาอีก
โอ้ยเนาะ ค่ะ
เพิ่นนั่งอยู่บัดนี้เพิ่นเอาถาดผ้าขาววางใส่ตักเพิ่นไว้สองอัน
ค่ะ
<laughs> บ่ได้ลงดอกเฮาตีว่า20หลวงปู่ก็เป็นเก้าที่920
อา
มันก็ออก20อยู่
ค่ะ
หลังนั้นมันออกวันนั้นก็ได้
ค่ะ
วันนี้จังว่าเพิ่นบอกว่าอาจารย์บ่ต้องกลับไปไสเด้อว่าซั่นวันที่18บ่ต้องกลับไปไสอยู่นี่ละห้ามกลับไปหันไปนี่ว่าซั่นสิให้อยู่ว่าซั่นโอ้ยมันใจว่า18กับ17มั่นใจว่า18ก็ครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุยออกอายุเล่าเลยแบบโอ้ย
เออโอ้โอ้อาจารย์นี่เดี๋ยวนี้อาจารย์ปล่อยลาวนำแม่นบ่คะอาจารย์
ใจ ปล่อยอยู่ครับเมื่อคืนนี่แต่ว่าสิมาปล่อยดอกมันเมื่อย
โอ้ โอ้
พอถึงมาปั่นลาวถึงมาปั่นไทยปั่นลาวปั่นมื้อเดียวมันปั่นดอกเจ้าของเขาสุขภาพบ่ดีนั่นก็เอาไปเอามามันโอ้
แม่นๆ โอ้
ไม่สุดบ่
อืมๆๆจ้ะๆอาจารย์ได้
สุดบ่ไหวดอกนะ มื้อช่วงระยะใดอาจจะอันนั้นก็สิบอกดอกลาว
ได้ได้ ได้ค่ะอาจารย์โพดผายนำแน่ค่ะอาจารย์
งานเที่ยมันนั่นก็งวดมันชัดๆนะ
จ้า จ้า
งวดมันมาชัดๆมันมาอันนั้นจังสิลองเบิ่งให้
มันก็สิน่ะเป็นตาลุ้นอยู่เดะของอาจารย์นี่มันบ่หลายนะ
อันนี้หลายแล้วเด้นี่หลายแล้วนี่มันเป็นเลขสองสุดมันหลาย
ค่ะ
แต่ว่าสองสุดนี่คือว่าสิมาสุดใดสุดหนึ่งจังได๋ก็มา
โอ้อันนี้คือสองชุดรวมกันแล้วเนาะค่ะอาจารย์นี่
ครับมันมาสองคืน
อืมค่ะได้
ชุดแรกชุดแรกสิว่าความฝันสู่ฟัง
จ้า
สึกว่าเฮานอนเฮาปั่นพอปั่นแล้วปึ๊บพอหลับลงไปปึ๊บก็ไปเห็นเขาเจ้ามาเผาศพ
ค่ะ
เป็นผู้ชายเผาศพเผาศพแล้วเฮาก็เลี้ยวไปเข้าไปปึ๊บพอเลี้ยวเข้าไปเห็นเลข78อยู่กลางเมรุน่ะ
อืมค่ะ
ตัวใหญ่มันเกินเลย78แล้วแต่ว่าสูตรมาชัด
ค่ะ
แต่ว่าอยู่เมรุน่ะมีผู้เฒ่าตายว่าซั่นผู้เฒ่าไปยิ่ง
ค่ะ
บ้านหนึ่งแต่ว่าบ่เอ่ยชื่อบ้านหรอกมีผู้เฒ่าตายผู้หนึ่งอยู่ห่างแต่ว่าเฮาเลี้ยวเห็นเลข780
ค่ะ
ตัวแรกนี่นี่
ค่ะ
บัดนี้ตัวที่สอง ตัวที่สองปุ๊บ กะ ปั้นอีกลองปั้นอีกมั้ง ปั้นสองเถี่ย ปั้นปุ๊บเป็นพระมา เป็นพระมาแล้วก็ถือสมุด สีเหลืองๆมาสมุดอันหนังสือเนี่ยสีเหลืองหน่อยๆมา
จ้า
อัน อาจารย์ว่าสั่น นี่หนังสือพระวินัยเนี่ยครับ หนังสือพระวินัย ผมซื้อมา8 บาทว่าสั่น
ค่ะ
หนังสือพระวินัย พระวินัยก็หมายถึงศีลของพระ
ค่ะ
ศีลของพระ227นี่นะซื้อมา 8 บาทว่าสั่น
อืม ค่ะ
แล้วครับเมื่อรุ่นมาเสียงอีกมีเห็นตะพระประชุมกันเห็นตะพระทำบุญเฮียนทำบุญบ้านอยู่5 คืน
ค่ะ
เลยเบิ่งใน YouTube แล้วว่าฝันเห็นพระ สงฆ์เยอะๆว่าสั่น มันมีอย่างละ27 278ว่าสั่น
อืมมาตรงกันพอดีเนาะ
27 ครับตรงกัน
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นพระซุ่มกันอีก4-5 คืนพร้อมกัน ฝันเห็นพระหลายๆนี่
ค่ะ ค่ะ
พระสงฆ์ที่นั่งหลายๆเต็มศาลา มันมี278 279 289
ค่ะ
ก็เลยว่ามั่นใจ278นี่ล่ะ
ค่ะ
พอ กับ90พอเหลือเห็น90
อืมค่ะอาจารย์
ครับ
อืม ได้ค่ะอาจารย์
แค่นั้นเนาะครับ
ได้ค่ะอาจารย์ใกล้
ครับขอให้โชคดีครับต้องสิได้อยู่8 นาทีแล้วล่ะตอนนี้
ใกล้ๆเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวรวยสิโทรหาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับครับยังย่ำลอง
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับโชคดีครับ
โชคดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะพี่น้องคะ ชุดบนนะคะมี890 278 90 89 27แล้วก็78นะคะชุดบนอาจารย์เล่าเน้นอยู่ที่278 90แล้วก็78ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะบันนี้ลางค่ะลางมี50กับ60อาจารย์เคยทำได้เล่าเน้นอยู่ที่50เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะจากอาจารย์เคยทำได้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะ จังใดกะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักแนวทางชุดนี้ของอาจารย์เคยทำได้พี่น้องอย่าลืมนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ หาเทียมมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลดีๆ แบบนี้นะคะ จากอาจารย์เคยทำได้นะคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังพร้อมค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ